ได้หนึ่งหัวข้อคอนเทนต์อ่านไพ่ บางทีบางอย่างเราเหมือนจะคิดอะไรออกนะ ที่เราจะทำอะไรสักอย่างนึงแต่แบบ เฮ้ย มันติดอยู่ปลายจมูก หัวข้ออ่านไพ่วันนี้นะคะ เรื่องที่ติดอยู่ที่ปลายจมูกของเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิป random นี้ สิ่งที่เราควรจะรู้ แต่มันดันไม่รู้มันมันติดอยู่ที่ปลายจมูก มันไม่รู้สักที แล้วคือ คลิปเมื่อกี้ไพ่ร่วงทีเดียวสามใบ คลิปนี้ไพ่ก็ร่วงทีเดียวสามใบ แม่เจ้าเธอ โอ้โห เรื่องที่ติดที่ปลายจมูก เห็นหน้าไพ่แล้วใบแรกนะคะ สี่ดาบ คือสงสัยช่วงนี้จริงๆจักรวาลไม่ค่อยอยากให้เราใช้แบบใช้สติปัญญาใช้การลุ้นหรือใช้อะไรมากมายหรือใช้พลังจิตในการสื่อมากมายคือแบบว่า เลือกให้เลยเป็นคอมโบเลยนะคะสามใบ ใบแรกสี่ดาบ เรื่องที่ติดที่ปลายจมูกที่เราควรรู้สี่ดาบ พักก่อนแม่ อย่าเพิ่งฝืน The Moon พักแล้วฟังเสียงข้างในตัวเองให้ชัด The Hermit นี่ พักเลย พักเข้าถ้ำเลย พอจบคลิปปิด สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ ใต้สำรับคืออะไร Magician พักเพื่อขุด The Magician ในตัวเราออกมา สี่ดาบ The Moon Hermit คืออะไร สี่ดาบนะคะ มันคือการพักจิตพักใจ พักยก พักรบ พักรัก พักในการต่อสู้ต่อกรอนกับทุกสิ่งทุกอย่าง นอนนุ่มๆ สบายๆ ดู ดูเบาะนี้เป็นเบาะหมีแบบโหขนปุยมากแม่ พักให้สบายๆ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปแบบว่า ฝืนมัน อย่าดันทุลัง ไม่เอา ไม่ดี ไพ่บอกไม่ดี นี่คือสิ่งที่ติดที่ปลายจมูกแบบสมมติตอนนี้คือเรากำลังแบบว่า มีโปรเจกต์ใหญ่มากที่แบบอยากจะทำ ฉันอยากจะทำนั่นทำนี่แล้วมันมากกว่าหนึ่งด้วยโปรเจกต์นั้นน่ะ แต่มันไม่รู้จะทำอะไรก่อน เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างท้าทายแล้วแบบ แล้วมันอยากจะทำแต่มันก็ไม่ค่อยกล้าที่ลงมือทำเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราไพ่บอกว่ายิ่งฝืนเธอจะยิ่งเลอะเทอะนะคะ พักก่อน สิ่งที่ติดปลายจมูกเรื่องแรกพักก่อน พักเพื่ออะไร พักเนี่ยพักผ่อนอาจจะเป็นการพักผ่อนนอนหลับร่างกายง่วงนอน ถ้าเกิดมีโอกาสได้นอนหรือนอนได้ก็คือให้นอน นอนเพื่อ reset อะไรบางอย่างข้างในเรานะคะ อืม เพื่ออะไร ฟังเสียงภายใน ถ้าใครไม่มีเวลานอน หรือใครแบบจะใช้วิธีการพักโดยการทำสมาธิ นั่งสมาธิ หรือทำอะไรที่มันเป็นงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆที่เราชอบ ที่มันเป็นงานเบาๆ ที่มันได้อยู่กับตัวเอง เดินเล่นในสวน ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ ทำงานบ้านทุกอย่าง อะไรก็ตามที่มันเป็นการพัก พักใจอะค่ะ มันเป็นการพักใจ ที่เราทำแล้วมันไม่รู้สึกทำให้เราฟุ้งซ่านทำ ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องนอนอย่างเดียวนะ เออ อะไรก็ตามที่เราทำแล้วมันรู้สึกฮีลใจเรา วาดรูประบายสีทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ อืม เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ยินเสียงข้างในตัวเองให้มันชัดนะคะว่าแท้จริงคุณควรทำอะไร ไม่ใช่โปรเจกต์สิบอย่างมีสองมือหนึ่งสมองกับเงินในกระเป๋าอีกประมาณนึง ทำทั้งหมดไม่ได้ค่ะทีเดียวทำทั้งหมดไม่ได้นะ The Moon คืออะไร The Moon นะคะก็คือว่าให้เชื่อมั่นในเซนส์สัญชาตญาณตัวเองนะคะ ดึงดูดเฉพาะสิ่งที่คู่ควรกับเราจริงๆ บางสิ่งบางอย่างมันเป็นเพียงแค่อัตตาความอยาก มันเป็นเพียงเหมือนการสนองความอยากอะไรบางอย่างในตัวเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นจริงๆ คือสิ่งที่ข้างในเราแบบว่า พอเราจะทำสิ่งนี้เรานึกถึงสิ่งนี้แล้วแบบว่ามันสั่นสะเทือนมันมีแรงสะเทือนถึงบางทีบางอย่างคือแบบน้ำตาไหล เฮ้ย เรามาเพื่อทำสิ่งนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีบางอย่างความงงๆในคลิปที่แล้วนะคะ ไปดูได้ในหน้าช่อง ความงงๆของเรานั่นแหละ มันมาเยอะ โปรเจกต์เยอะ เจ้าโปรเจกต์แต่ไม่รู้จะทำอะไรก่อน เพราะบางทีบางอย่างทรัพยากรเราก็ไม่ใช่ว่าจะพร้อมในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมๆกัน นะคะ แล้ว Hermit คืออะไร ปัญญาจะเกิด พักใจ ฟังเสียงภายใน ปัญญาจะเกิด Hermit ไพ่ฤาษีนะคะ เข้าป่าเข้าถ้ำ อยู่คนเดียว ฟังความคิดตัวเอง คนรอบข้างไม่สำคัญเข้าเท่าตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ที่พยายามกรอบตีกรอบเราจะบอกว่า บางอย่างตีกรอบดี ข้างในเราต้องการไหม ใช่อยู่เรารู้ว่ากรอบที่เขาตีให้มันดี แต่ตัวเราไม่ได้ต้องการเราทำแบบฝืน ถ้าใครที่ฝืนแล้วชีวิตตัวเองได้ดีไหมดีใจด้วย แต่ถ้าใครที่ฝืนแล้วชีวิตตัวเองยิ่งแย่ แล้วเครียด เครียดกับตัวเองอะเครียดแบบไม่มีความสุขในชีวิต ทุกอย่าง perfect หมดเงินทองสังคมยอมรับ แต่ข้างในหมองไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วให้เชื่อเสียงตัวเอง เชื่อ sense ตัวเองพักพักก่อนนะคะ พักก่อน ไม่ได้จำเป็นว่า เฮ้ย ฉันทำงานประจำ ฉันจะต้องเจอคนมากมาย ฉันไม่ได้ว่ามีชีวิตที่จะอยู่แต่บ้าน แล้วจะพักใจไม่ได้ พักได้ค่ะ ก็ต้องไม่ต้องไปให้พื้นที่เขา เห็นแก่ตัวเองให้มากไหม เคยอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากในเรื่องแบบเนี้ย ที่แบบว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะ ให้พลังงานกับใคร ก็คือเลือกที่จะไม่ให้เลย ให้พื้นที่ตัวเอง อาจจะดูเหมือนคนใจดำนะคะ แต่จะบอกว่าเมื่อเรามีพลังงานในตัวเองที่มันเต็ม เราเติมตัวเองเต็ม ทุกอย่างรอบข้างมันจะเบ่งบานค่ะ แต่ตราบใดที่ตัวเราหมอง ทุกอย่างรอบข้างมันก็จะหมองดำไปหมดเลย จริงๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเป็น introvert นะ เก็บตัวอยู่คนเดียวไม่จำเป็นค่ะ เดินสวนทางคนแบบไปมาเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ คน คุณก็สามารถที่จะพักใจคุณได้ แค่คุณไม่เอาจิตเอาใจคุณส่งออกนอก อยู่คนเดียวก็เอาใจส่งออกนอกได้แหม โทรศัพท์โซเชียลไถไปสิ ไถไปสิ อุ๊ย คนนี้เลิกกับคนนั้น อะไรแบบนี้นะคะ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างเราเลือกได้ว่าเราจะเสพอะไร เราเลือกได้ว่าเราจะเข้าหาคนแบบไหน หรือเราเลือกได้ที่เราจะ ให้พื้นที่กับตัวเองในการพักผ่อน เพื่อที่จะให้เราได้รู้ความจริงบางอย่างที่เราจะต้องมาทำจริงๆ มันก็คือ The Magician อยู่ใต้สำรับนั่นเอง มันก็คือตัว เราที่แท้จริงเนี่ย ที่มันสามารถทำสิ่งนั้นได้ดีอ่ะ ดีมากด้วย The Magician สายเสก สายเสกนักเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งนี้โดยแบบว่าให้คุณค่ากับของที่เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรแบบเนี้ย เออคือ The Magician คือทุกอย่างมันครอบคลุมหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งใดที่ติดอยู่ที่ปลายจมูกเราที่เรามองไม่เห็น เขาแค่จะบอกว่าให้พักค่ะ พักแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น พักกายพักใจแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น อะไรที่มันเกินการควบคุมของเรา หยุด ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฝืน หยุดคิด แต่ไม่หยุดลงมือทำ ใส่ความเชื่อลงไปในงานของคุณสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แต่ถ้ามันเยอะเกินไปแนะนำให้พักค่ะ แล้วคุณจะเจอหนทางที่ดีในข้างหน้าในอนาคตข้างหน้าแบบไม่ไกล ถ้าทำไวทุกอย่างมันไม่มีเวลา ถ้ามันพักได้ไว มันเคลียร์ใจตัวเองได้ไว มันจะปึ้งให้เห็นแบบอาจจะเย็นนี้ด้วยซ้ำค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ